สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆชาวเกษตรตะไคร้ทุกท่านครับ วันนี้พบกับผม เอ็ม ออแกนิค วันนี้พามาดู สวนตะไคร้นะครับ ตะไคร้หยวก ตอนนี้อายุสองเดือนครึ่ง ก็ถือว่าแตกกอดีนะครับ สำหรับการปลูกครั้งแรก ใส่ไปประมาณสี่ต้นนะครับ แตกกอมาประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างครับ ก็ฝากพี่ๆที่ทำเกษตรตะไคร้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ขอคำแนะนำด้วยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกอยู่ที่ประมาณสี่ไร่นะครับ ตะไคร้หยวกของเรา นู่นตั้งแต่ข้างบนนู่นมา วันนี้ช่วงบ่ายอากาศร้อนๆนะครับ ร้อนมากครับวันนี้ มาถอนหญ้านะครับวันนี้ เยอะมากๆหญ้า ถอนไปรอบนึงแล้วแต่ก็ขึ้นไวอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะ สองเดือนได้แค่นี้ก็ ก็โตอยู่นะผมว่านะ เนี่ยดู อายุสองเดือนเนี่ย ดูการแตกกอของเขานะครับ นี่หญ้าปลูกอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับ อยู่ภาคเหนือนะครับ ที่นี่จะเป็นบนดอยนะครับ เป็นดินบนดอยมีเป็นหินนะครับ ดินผสมหิน <coughs> ส่วนมากตะไคร้ก็น่าจะปลูกได้ทุกทุกพื้นที่นะผมว่านะ น่าจะทุกดินเขาว่าไม่เลือกดินเท่าไหร่นะครับ ก็ทดลองปีแรกก็ ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเขาโตสมบูรณ์ดีนะครับ สำหรับตะไคร้หยวกของเรานะครับเนี่ย แตกกอดีครับ ใส่ไปสี่ สามสี่ต้นครับ เขาก็แตกประมาณห้าสิบหรือห้าสิบต้นได้แล้วนะครับเดินไปดูเรื่อยๆนะครับผม ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างครับ ปะปนกันไปครับ โอ้ ก่อนนี้สวยนะครับนี่ แต่หญ้าเยอะอยู่นะ ก็ลองทดลองดูครับ ปีแรกไม่รู้จะเป็นยังไง ก็ต้องทดลองกันดูครับ สำหรับตะไคร้ ใครที่มีข้อมูลหรือว่า เกี่ยวกับ ตะไคร้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ สำหรับตะไคร้พี่ๆท่านไหน ที่มีประสบการณ์แล้วนะครับผม หรือว่ามีตลาดที่ไหนก็ ตอนนี้ปลูกก็ยังไม่มีตลาดนะครับ ก็ทดลองปลูกดู ถ้าได้ผลผลิตก็น่าจะ ขอให้สวยไว้ก่อนนะครับเนาะ ขอให้มันงามมันปุด้วยนะเธอ ขอให้มัน ต้นใหญ่ๆด้วย ตื่นไปตึกเอาหมดเนาะ ภาพรวมถือว่างามเนาะ แต่หญ้าก็ เยอะอยู่นะครับโซนนี้ ต้องมาตัด ตัดมาเพียวหำะนะ ดูไปก็สวยนะครับนะ <laughs> ก็ชื่นใจครับสำหรับใครที่ เป็น ชาวเกษตรกรที่ปลูกตะไคร้นะครับ เห็นแบบนี้ก็มีกำลังใจนะครับชื่นใจครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยอีกทีนึง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตามคอมเมนต์ไว้ด้วยครับสวัสดีครับผม